ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งบ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งน่ารักน่ารักทั้ง 12 ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
พร้อมไหมคะพร้อมเนาะ
พร้อมครับ
อ่ะพี่เวียถามถึงภาพเลยค่ะที่เบลล่าลงหลายๆคนมองว่าแบบเป็นหมายถึงพี่เวียอะไรอย่างงี้ที่เป็นรูปหัวใจ
ครับผม
ที่เป็นห้องกระจกอะค่ะ
อ่า
อ่ะเหมือนใช่เราไหมคะ
ไม่ใช่ฮะ
<laughs> น้องบอกไหมคะว่าน้องแบบพูดถึงใครอะไรอย่างงี้
เขาบอกว่ามันสวยดีครับ
เออ
แบบไม่ได้คิดอะไรอะไรเงี้ยคือตอนแรกถ่ายไปก็ไม่รู้ว่า
เออ
ยังไม่ได้อ่านด้วยซ้ำว่า
อืม
ประโยคนั้นแปลว่าอะไรอะไรเงี้ย
เออ
อันนี้เขาบอกว่าพี่เวียไปถามหรือว่าน้องเขามาบอกเองเลย
ไม่ได้ถามเลยครับ
ไม่ได้ถาม
ใช่ฮะ
อ่าเหมือนคน
เหมือนแฟนคลับ
ก็ไปแฮชแท็กว่าแบบเป็นพี่เวียกับน้องเบลล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เขาอาจจะแบบเห็นว่ารูปสวยดีอะไรเงี้ยถ่ายลงแต่ว่าไม่ได้แบบมีความหมายอะไรครับ
อ่า
แต่คนก็เชียร์ว่าเป็นแบบว่าชื่อพี่เวียอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ขอบคุณครับ
อย่างคนก็จับผิดด้วยพี่เวียว่าวันนั้นพี่เวียก็ไปด้วยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยในร้านนั้น
<laughs> ครับใช่ฮะใช่ครับ
อันนี้ก็คือไปเฝ้าเขาหรือไงคะเขาบอกชื่นชม
เปล่าครับผมก็ไปถ่ายรูปไปอะไรว่าผมก็รู้จักเพื่อนๆเขาอยู่แล้ว
เขาก็เหมือนมีคนบอกว่าแบบเอ้ยแฟนดูแลดีเนาะผู้หญิงคุยกันก็ยังมานั่งเฝ้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ขนาดนั้นครับ <laughs> ไม่ขนาดนั้นก็คือ เราชอบถ่ายรูปไง
ค่ะ
เราก็ได้กล้องมาใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็เขาบอกว่าร้านเนี้ยสวยอะไรเงี้ยแล้วแบบ
อืม
แต่น้องตอนนั้นก็ผมยังอยู่กับเพื่อนๆเขาครับน้องยังมาไม่ถึงอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เหมือนช่วงหลังดูไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยขึ้น
ไม่ค่อยครับไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเลยอ่ะช่วงนี้แบบทำงานตลอดเลยฮะ
อืม อืม
ปกติแล้วเป็นคนหวานอะไรอย่างงี้ไหมคะพี่เวียแบบ
เติม จริงๆ
ใช่ฮะ
ถ่ายรูปถ่ายออก
คู่จริงๆคู่เราหวานไหมคะ
ก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆ
คือหวานเรื่อย
เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้หวานไม่ได้หวือหวานะฮะ
อ่า
ก็ เจอบ้างคุยบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือช่วงนี้แบบ
อ่า
โอ้โหซีรีส์ภารกิจรักเนี่ยแบบเหมือนโดนคำสั่ง เร่งมาให้ออกอากาศก็เลยต้องแบบ
ค่ะ
เออตอนนี้คือต้องเทอีกเรื่องหนึ่งให้เรื่องนี้เรื่องเดียวเลยอ่ะเหมือนถ่ายแบบ6 วันอะไรเงี้ยครับ
ๆอืม
แต่
ก็เลย
งานเยอะแล้ว
เวลาให้เบลล่าด้วยไหม
ยังไม่ค่อย
งาน
ได้เจอเขาก็เลยช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเวลา
เขามีให้กำลังใจอะไรบ้างคะช่วงนี้แบบพี่เวียถ่ายงานหนัก
เออ ทำงานหนัก
ก็มีครับแต่เขาก็รู้ว่าเวลาเราทำงานเนี่ยมันสนุกไงครับ คือ พอทำเยอะๆมันก็จะเข้าเส้นเนาะ
อืม
ก็เขารู้ว่าเราชอบแต่เขาก็ถามว่าแบบถ้าแบบมันมีอะไรที่มันแบบ โลดโผนมากหรือว่าต้องเล่นที่แบบระเบิดหรืออะไรเงี้ยก็ให้แบบถ้าไม่ไหวก็อย่าไปเล่นอะไรเงี้ย
เออ
แล้ว
ก็แบบ
เขาก็
เขาแอบเป็นห่วง
มีความ
เป็นห่วงเรา
เหมือนกัน
เป็นห่วงเนาะ
เงี้ยเหรอ
เพราะว่าผมเคยแบบบาดเจ็บอะไรเงี้ยฮะ
อื
ก็จะแบบเคยเล่าให้เขาฟังว่าโอ้ยมันเล่นเองไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
เออ
เขาดูเป็นห่วงเราเนาะ
<laughs>
เขาดูเป็นห่วงเราอะไรอย่างงี้
ก็ดูเขาเป็นห่วง
เขาก็คงแบบไม่อยากให้เราแบบเป็นอันตรายครับเพราะว่าจริงๆแล้วอาชีพเรามันก็ต้องดูแลตัวเองอะไรเงี้ยแต่บางทีเราก็แบบผู้ชายครับพอเล่นแล้วมันสนุกอ่ะมันอยากเล่นเองอ่ะอยากจะบู๊เองอยากจะกระโดดตรงนู้นตรงนั้นเองอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเขาบอกมามีเชื่อไหมคะเชื่อเขาไหมคะ
จริงๆเราเชื่อเขาไหมอ่ะที่เขาเตือนอย่างนี้
จริงๆพอเล่นละครจริงๆมันก็ลืมทุกอย่างครับ ว่าต้อง save ตัวเองครับว่ามันก็แบบมันเข้าเส้นอ่ะมันเล่นแล้วมันแบบอินอะไรเงี้ยครับใช่
อืม
เคยมีแบบบาดแผลกลับไปแล้วโดนว่าไหมคะ
เขาไม่ค่อยเห็นแล้วครับผมไม่ค่อยโชว์ฮะ บอกว่าโอ้ช่วงนี้แบบระบมอะไรเงี้ยแค่เล่าให้ฟังเฉยๆแต่ว่าไม่ได้แบบเอาไปอวดหรือว่าอะไร
เขาว่าแค่แบบให้ระวังตัวอย่างนี้เนาะ
ใช่เพราะว่า มันก็ มันก็น่ากลัวนะครับ
อืม
พวกละครแอคชั่นพวกเนี้ยถ้าเราพลาดแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบพยายามระวังอะไรเงี้ย
แอบปลื้มไหมคะดูว่าเป็นห่วงเรา
ก็จริงๆก็ ก็ควรจะเป็นห่วงนะฮะเพราะว่า
เพราะอะไร
ไม่เพราะมันแบบเพราะว่ามันเป็นละครแอคชั่นมันอันตรายครับ คือขนาดเพื่อนๆหรือผู้กำกับเองก็ยังเป็นห่วงว่าถ้าอันนี้ไม่ไหวก็ไม่ต้องเล่นเองนะอะไรเงี้ยครับ
อืม
อย่างพอทำงานหนักนี้เขามีงอนบ้างไหมคะแบบไม่มีเวลาให้กันเลย
อ่ะ
ไม่ครับไม่เพราะว่า ต่างคนต่างทำงานเนาะ
อืม
เราก็แบบ หาเวลาบ้างแต่ว่านานๆทีได้เจอกันบ้างแต่ว่าก็แบบ เราไม่ได้ซีเรียสครับว่าเราต้องเจอกันบ่อยเพราะว่า
อืม
เรายังอยู่ในวัยทำงานครับ
เออ
คือนอกเหนือจากการทำงานเนี่ยเราก็พักผ่อนบ้างเจอบ้างอะไรเงี้ย
พอ พองานเยอะแล้วความหวานมันลดลงไหมคะ
จริงๆแล้วเหรอครับคือก็เรื่อยๆนะ ก็คงไม่ลดลงหรอกก็คงเรื่อยๆไป คงที่ครับ
หลายคนก็ยังเชียร์ไงว่าเราจะเรียกแฟนสักทีดูหวานตลอด
ก็ดีครับขอบคุณทุกคนมากครับที่แบบที่คอยเชียร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เราก็ยังแบบเหมือนเดิมครับ
เรียกว่าอะไรได้แล้วครับพี่เวียร์ตอนนี้
ก็เหมือนเดิมอะครับ
เหมือนเดิมคืออะไรคะ
ก็คุยกัน
หวั่นใจได้ไหมคะไม่เป็นแฟนเป็นหวั่นใจอะไรอย่างงี้
ยังเป็นคน
จริงๆมีเรียกคำแทนกันไหมว่าเรียกว่าอะไรยังไงคู่เรา
ครับ ก็เรียกน้องครับเรียกคุณ ครับ เรียกคุณ
จริงๆมีคุยกันไหมคะว่าถ้าเสร็จตรงนี้จะไปเที่ยวไหนกันหรืออะไร
ยังครับยังแต่ผมมีทริปของผมอยู่แล้วครับที่ผมไป เรื่อยๆอยู่แล้วครับ
อืม
ขอบคุณครับ
ถอยหลังมา
ถึงหันมองกล้องเหรอ